สวัสดีค่ะ วันนี้ชมพู่จะพามารีวิวหมู่บ้านหกพฤกษาหกสิบเจ็ดนะคะ บ้านหลังนี้จะอยู่พฤกษาหกสิบเจ็ด อ่าอยู่ลำลูกกาคลองสอง จังหวัดปทุมธานีนะคะ เส้นเสมาฟ้าคามเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพามารับชมข้างในได้เลยค่ะในตัวบ้านของเราก็จะมีแอร์แถมให้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีโคมไฟให้อยู่สองจุดนะคะ โคมไฟฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะ หรูหรามากเลยนะคะ หลังนี้ อันนี้ก็โคมไฟของเราก็จะเช่นเดิม ปรับระดับได้สามรูปแบบนะคะ ก็จะมีลุคเข้ม ลุคอ่อน ลุคกลาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะติดเป็น chandelier ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามามุมห้องครัวนะคะ นี่ค่ะ ห้องครัวของเราก็จะสไตล์เช่นเดิมนะคะ ห้องครัวของเราปูกระเบื้องใต้ซิงค์เหมือนเดิมนะคะ หลังนี้ หลังนี้ก็จะมีการเล่นระดับของครัวซิงค์เคาน์เตอร์ ปูผนังสามด้านเหมือนเดิมนะคะ ข้างบนก็จะใส่เป็นลูกหมุนให้นะคะ เป็นลูกหมุนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำด้านล่างนะคะ ห้องน้ำด้านล่างของเราก็จะติดเป็น rain shower แล้วก็จะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ตรงนี้ใหม่เนาะ ตรงนี้กระจกใหม่ผนังเราก็จะเพิ่มความเก๋สไตล์ของเราก็จะใช้แบบเป็นผนังแบบนี้สีน้ำตาลออกแบบ แบบ detail มันก็จะแบบมีลูกเล่นนิดนึงบันไดของเราก็จะเป็นลุค เขาเรียกว่าสีดำตัดขาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยว ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นห้อง อ่า นี่ค่ะ master bedroom ก็จะมี อ่า แอร์แถมให้อีกหนึ่งตัวนะคะ บ้านของเราเนี่ย หลังเนี้ย เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็ภายในบ้านนะคะ ติดมุ้งลวดเหล็กดัดหมดแล้ว มีแบบทุกทุกห้องทุกชั้นต้องบอกเลยว่าได้แบบถ้าได้บ้านหลังนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องที่สองนะคะ ครอบครัวใหญ่ก็อยู่ได้สามห้องนอนเลยนะ ห้องนี้ก็จะติดมุ้งลวดเหล็กดัดเช่นกัน อันนี้ก็จะห้องนอนห้องที่สองนะคะ พื้นมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าพื้นลามิเนตนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามก็จะมีหน้าประตูหน้าต่างสองห้อง นี่ค่ะ วิวด้านหลังก็ดีนะคะ วิวด้านหลังไม่ติดกับใครด้วย อันนี้ค่ะ นี่เลยวิวด้านหลังของเราไม่ติดกับใครบรรยากาศดีค่ะ บ้านหลังนี้ทิศใต้ลมโฟลว์มากเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านบนห้องน้ำใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูบ้านก็สนใจนัดได้นะคะ ห้องน้ำนี่ก็ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ห้องน้ำข้างบนเราก็จะติดเป็น rain shower ติดผนังให้เหมือนเดิม ห้องน้ำสไตล์การแต่งตกแต่งของเราก็จะคล้ายๆกัน เพราะว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเราโดยตรงโดยเฉพาะเลยนะคะ ข้างบนสุขภัณฑ์ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ อืม เห็นไหมกระจกก็ของใหม่นะคะ สุขภัณฑ์ก็คือบ้านบ้านมือสองของเราก็จะค่อนข้างอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เดี๋ยวจะพามารับชมด้านล่างอีกทีนะคะ ตรงโรงจอดรถเนาะ แล้วก็บริเวณด้านข้าง บ้านหลังนี้มีเนื้อที่บริเวณค่ะ เป็นแบบมุมกลับรถเลย อันนี้ก็จะมีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะติดเป็นไม้ระแนงเพื่อให้ลมเข้ามาโฟลว์นิดนึงไม่ได้ปิดทึบเนาะ อันนี้ค่ะ พื้นด้านล่างเราก็จะปูพื้นใหม่หมดเลย อันนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเรามีบริเวณเราสามารถปลูกต้นไม้หรือทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะ เอ่อ เขาเรียกว่าเก็บของอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ แบบขายของ แล้วข้างบนของเราก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตตกแต่งด้วยโคมไฟโมเดิร์นนะคะ รอบบ้านเลย หลังคาของเราก็จะเปลี่ยนใหม่หลังนี้ หลังนี้ใครได้ไปค่อนข้างถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ หลังนี้ตอนแรกเราตั้งไว้ที่ราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ตอนนี้โปรโมชั่นลดเหลือเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ ฟรีค่าโอน พร้อมยื่นสินเชื่อเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถก็จะ เอ่อจอดได้หนึ่งคัน ด้านในหนึ่งคัน หน้าบ้านหนึ่งคัน แล้วก็ เอ่อของเรามันก็จะจอดได้สองคันนะเนาะ พื้นที่บ้านก็ บริเวณร่มรื่นค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีท่านไหนสนใจสอบถามชมพู่เพิ่มเติมได้นะคะ อ่า บ้านหลังนี้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆเลยต้องขอบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเยี่ยมชมหรือโทรสอบถามได้นะคะ หรือจะ inbox เข้ามาได้เนาะ วันนี้ชมพู่ก็ขอ อ่า จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ